ไม่มีก็ ใช้หินหินตู้ปลาเล็กๆอ่ะหินก็เล็กๆโอเค ได้ตะเกียงเจ้าพายุมา3ดวง เดี๋ยวยืมขึ้นมาดูตัวหนึ่งก่อน มีอะไรเสียหายบ้าง ก็ไม่มีสภาพตามสภาพครับ สายปั้น เอาว่าจุดได้อย่างเดียวพอ ไม่มี มีอะไรบ้าง ถือว่าสมบูรณ์นะ ทำความสะอาด น่าจะมีอยู่ยึดลม โอ้ อะไรนี่ ว้าย เดี๋ยวถอดก่อนแล้วกันค่อยว่ากันใหม่โอเค กินน็อตถอดไม่ออก ต้องผ่าหัว ชัดโฟกัสก่อน เนี่ยต้องผ่าหัวออก ขยับได้ละ โอ้โห เป็นไงล่ะทีนี้พี่น้องเอ้ย เอาลืมติด นี่ โอ้โห ว่าไป โอเคเดี๋ยวแค่นี้ก่อน หลังจากทำความสะอาด ขัดได้มาประมาณนี้ ก็ยังขาด ท่อเจน หัวใน เดี๋ยว มีสนิมในถังเดี๋ยวจะใช้ ทินเนอร์ล้าง น็อตเล็กๆไว้สำหรับล้างในที่มีสนิม หรือใครไม่มีก็ ใช้หินหินตู้ปลาเล็กๆอ่ะหินก็เล็กๆโอเค ใส่เข้าไป อันนี้ผมล้างด้วย ใช้น้ำยาล้างสนิมล้างสนิมข้างในแล้วนะ มาดีไม่ได้ถ่ายให้ดู ถ้ามีถุงมือยาง ใส่ถุงมือยาง ทินเนอร์ เขย่า ทำอย่างเงี้ยสักสองสามหน หลังจากเขย่าสักพักหนึ่งก็เท โอ้โหน้ำ สักสองสามรอบ สิ่งที่อยู่ข้างใน โอเค สั่งอุปกรณ์มา ตามแล้ว ถ้วยรองแอลกอฮอล์ ลิ้นลม นี่คือของเดิมของเดิมของเดิมเดี๋ยวจะเทสรั่วนี่หัวนอกหัวในมาแล้วขาดหัวนอก ขาดหัวนอก เดี๋ยวใส่ลิ้นลมแล้วเทสรั่วก่อน ไม่รั่ว ถ้าลมไปแล้วเนี่ย น้ำขนาดเนี้ยมันจะลอยก็แสดงว่าไม่รั่วละ ว้าว นี่ก็ไม่รั่ว ได้อยู่ โอเค นอนตะแคง ไม่มีลมออก ผ่าน ขั้นตอนการต่อไป
10,000 บาท ล่าสุดป้านาวันนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เดินทางไปที่กองบังคับการปราบปรามเพื่อแจ้งความเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่ทำเกินกว่าเหตุ เพราะว่าถือเป็นการละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐานของประชาชนพร้อมยืนยันว่าไม่ได้ตะโกนด่าในรถนะเพราะว่าแม้แต่ล้อรถ